คลาสสิก 45 ของเรานะคะ ตัวซิปด้านหน้านะคะจะเป็นช่องนะคะ ใช้งานง่ายๆนะคะ ทิชชู่แห้ง ทิชชู่เปียกกุญแจรถใส่ได้ ถัดมาช่องนี้นะคะ เป็นช่องซิป เปิดมาฝั่งนี้มีช่องใส่บัตรให้นะคะ ใส่บัตรจอดรถบัตรเข้าคอนโดนะคะ บัตรสแกนต่างๆ ใส่ได้พื้นที่ตรงกลางกว้างๆแบบนี้ power bank เครื่องสำอางชิ้นใหญ่ๆใส่ได้ เปิดมาตรงนี้จะมีฟังก์ชันนะคะ เป็นช่องใหญ่ก็จริงแต่เรามีตี partition ไว้ให้ด้วยเก่งเก็บยาเก็บเครื่องสำอางได้ พื้นที่ด้านหน้ายังสามารถใส่ของชิ้นใหญ่ๆได้อีกนะคะ แล้วก็ถัดมาช่องหลักด้านในนะคะ ตรงนี้จะมีช่องใส่ลิปสติกให้ 2 ช่อง ช่องซิป safety เผื่อเราเก็บของสำคัญ ช่องล้วงอเนกประสงค์ 1 ช่อง หมุนมาอีกฝั่งหนึ่งมีช่องล้วงอเนกประสงค์อีก 2 ช่อง พื้นที่ตรงกลางนะคะ ขนาดกว้างมากพอที่จะใส่ iPad mini ได้นะคะ ร่มพับคันเล็กๆขวดน้ำก็สามารถใส่ได้ แต่ยังไม่หมดเท่านี้เพราะเรามีช่องซิปด้านหลังด้วยที่เปิดมายังมีฟังก์ชันให้อีกนี่ ช่องใส่ลิปสติกอีก 3 แท่งและช่องล้วงอเนกประสงค์ ส่วนพื้นที่ด้านหน้ายังสามารถเก็บของได้อีก ตัวกระเป๋าทำจากผ้า deluxe ไนลอนนะคะ แล้วก็มีสายสะพายมาให้ 2 สายปรับสะพายเป็น cross body ก็ได้นะคะ